ตัวนี้ตัวใหญ่หนอกตั้งบักใหญ่ครับพี่น้องครับนี่แหละลูกที่ไหนครับแตงครับ
ลูกสองในท้องค่ะ
ลูกที่สองในท้องเอาขอฟังราคาตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับนี่แหละแม่ออกเป็นแม่นวลๆนี่แหละครับแต่ว่าจะได้เรื่องของความบด โอ้สีไหมพี่น้อง ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้มาอีกแล้วกับหรรษาฟาร์มนะครับเด้อพี่น้องมื้อนี้มีไฮไลท์ที่เด็ดหลายเลยนะครับเด้องัวทองใหญ่ๆแบบนี้อยู่นี่นะครับเนาะมีมาให้พี่ให้น้องได้เยี่ยมได้ชมหลายตัวนะครับพร้อมกับงัวสาวน้อย F1 นะครับ นะมีมาให้เลือกคือเก่าแล้วก็ในส่วนของงัวแม่ลูกนะครับเด้อยุคคอกฟังทางนั้นมีให้เลือกชมอีก4คู่เด็ดๆโดยลูกตัวเมียทั้งนั้นแล้วก็ราคานี่ก็น่าต่อรองทุกๆคู่เลยนะครับพี่น้องครับเอาอันนี้เป็นวัวชุดใหม่นะครับพี่น้อง มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับพี่น้องครับนี่แหละหรรษาฟาร์มเพื่อสรรหางัวมาให้พี่ให้น้องได้เลือกชมอยู่ตลอดครับพิกัดกะอยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโก อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับผมเอาตัวใดจะถูกอกถูกใจพี่น้อง กะสิพามาเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับกะสวัสดีครับแตงครับ
สวัสดีค่ะ
เอาตัวใดก้อนครับแตงครับวันนี้
ตัวนี้ก้อนก็ได้ค่ะ
อันนี้เป็นงัวทองนะครับเนาะ ท้องชัวร์ๆนะครับพี่น้องครับบ่รู้ว่าท้องพอใดนะครับอันนี้ลูกมันนะครับลูกตัวแรกนะเรียนไปเลย
ของ K68
ตัวนี้ท้อง KF68 นะครับพี่น้องครับตัวแดงดีแดงใหม่ใหญ่ๆยาวๆหนังหนาๆนะครับ KF68 มีใบมีหลอดให้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะอ่านมือผสมให้นะครับเนาะ ผสมวันที่ 26 มกราคม 65นะครับในนี่กำหนดคลอดบ่เขียนฮอกไลไปเอาพี่น้องครับประมาณ9 เดือนนะครับพี่น้องลูกตัวที่ไหนครับน้องแตงครับ
ตัวที่สองในท้องค่ะ
ลูกตัวที่2ส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ส่วนสูงประมาณ150ได้ค่ะตัวนี้
ประมาณ 150นะครับเด้อตัวนี้ใหญ่ยาวหนังบักหนาเลยนะครับแดงเข้มๆพร้อมหูสันๆติดโบดนะครับเนาะนี่หนอกใหญ่ๆเลยเอาขอฟังราคาก่อนครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้89,000ค่ะ
89,000วัวตัวอย่างใหญ่นะครับพี่น้องเอามาหารถทองชัวร์ๆครับ ประเภทของงัวทองนะครับพี่น้องครับคือตรวจทองให้ชัวร์ๆเลยนะครับพี่น้องครับอยู่นี่หรรษาฟาร์มครับผม นี่แผ่นหลังเดี๋ยวผมจะยางอ้อมไปเบิ้ง ข้างทางนี้นะครับพี่น้องครับนี่ด้านนี้นะครับเนาะ โบดแดงดีทั้งตัวเลยนะครับตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับแตงครับ
บ่มีค่ะ รับประกันตำหนิ รับประกันท้อง
ไม่มีนะครับพี่น้องครับรับประกันตำหนิให้งัวแดงดีเอาฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับแตงครับ ครับ
063-731404035
เฟซบุ๊ก
ช่องทาง Facebook หรรษาฟาร์มค่ะ
ครับผมราคานี้เขาร่วมส่งฟรีให้ฮอดไสครับ
ภาคอีสานค่ะ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆอีกรอบครับพี่น้องครับนี่ เม็ดสีแจ่มๆเลยนะครับพวกตำหนินี่นมบ่มีติ่งนะครับเนาะ
บ่ค่ะ
อยู่นี่บ่มีตำหนิจักตัวที่เนาะมันบ่ต้องแต่งเนาะ
บ่มีค่ะ
ไม่มีนะครับอย่าบอกทีเดียวเลยพี่น้องครับ เบิ่งท่าเดินท่าก้าวขาครับผม
พวกขาทกขาถอนมดลูกออกรับประกันให้15มื้อค่ะ
นี่นะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้แบบนี้มาเลือกมาชมเอาเลยนะครับตัวแรกนะครับเด้อตัวบักใหญ่ครับผมตัวที่สองหางใหญ่หางตันเอาตัวนี้บ่ครับแตง
จ้ะตัวนี้ก็ได้
ตัวนี้นะครับเดี๋ยวสิไล่ให้มัน ยืนทางนี้นะครับเอาเบิ่งเงาหางก่อนเลยพี่น้อง เงาหางตัวบักใหญ่ย่างใหญ่ล่ะตัวแดงดีสูงกับ450กว่าเลยเด้อพี่น้องเด้อ สดๆใหญ่ๆเลยจิ้มดำๆนมสีหัวผัวหางบักใหญ่ นะครับเด้อตัวนี้ท้องพอได้ครับแตงครับ
KF31 ค่ะ
ตัวนี้ท้องกับ KF31 นะครับพี่น้องครับนี่ตัวย่างใหญ่เด้อครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ KF31 นะครับพี่น้อง ผสมวันที่23 กุมภาพันธ์65นะครับเนาะ23 กุมภาพันธ์65กำหนดคลอดกะ26 พฤศจิกา65ตัวนี้ตัวใหญ่หนอกตั้งบักใหญ่ครับพี่น้องครับนี่แหละลูกที่ไหนครับแตงครับ
ลูกสองในท้องค่ะ
ลูกที่2ในท้องเอาขอฟังราคาตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับ
เปิดไว้120,000 บาทจ้ะ
120,000นะครับพี่น้องครับตัวอย่างใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องใหญ่ๆหนังหนาๆเอาผู้ใดมักแบบนี้นะครับเนาะมาเลือกมาชมเอาเลยหนังหนาๆเด้อครับพี่น้อง แข้งขาใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้องครับนี่ หัวหางนะครับพี่น้องครับเอารูปร่างหน้าตา หูกับบ่ยาวครับพี่น้องครับขอบหูติดดำๆเลยนะครับเนาะ ดูหนังคอย้อยๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาเบื้องข้างทางนี้อีกที่นะครับเนาะ นี่นะครับขนหางนี่ย่างใหญ่จิ้มดำสนิทเลยนะครับ นมกะบ่มีติ่งนะครับเนาะเอาอยากได้แบบนี้มาเลือกมาชมเอาครับพี่น้อง นี่เบื้องข้างทางนี้ใหญ่ๆเลยครับ120,000ต่อรองเอาเด้อครับเด้อใหญ่ยาวบักครับพี่น้องครับกล้ามเนื้อตัวนี้หลายเลยเด้อครับนี่ผู้ใดมักสายเนื้อมัก โครงสร้างใหญ่ๆนะครับพี่น้องนี่เบื้องทาเก้าทายางนะครับเนาะ บ่มีปัญหานะครับพี่น้องครับ นี่รูปร่างหน้าตาครับผม หน้าอกใหญ่ๆไหลกว้างๆเลยกีบเล็บก็ดีๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เอา นี่ หนอกย่างง่ายครับพี่น้องครับนี่ตรงกับ ลายหนาเป๊ะเลยครับผมหนอกจับสวยมากครับตัวนี้ มาเยี่ยมมาชมตัวจริงหนาขอกเด้อครับเด้อพี่น้องครับตัวใหญ่อีหลีตัวนี้ บ่มีตำหนิเนาะต้องแต่งเนาะ
บ่มีค่ะ
ไม่มีครับผม สวยงามมากครับพี่น้องครับไผมักง้อใหญ่เอาตัวนี้รถพี่น้องครับ นี่ ตำหนิบ่มีเด้อครับเด้อพวกเล็บดีๆอยู่เด้อพี่น้องบ่รู้ว่าพี่น้องเห็นบ่นะครับเนาะ กีบเล็บ เบิ่งชัดๆจักหน่อยพี่น้องเบิ่งข้างทางนี้ให้เห็นแจ้งๆนะครับเนาะ อึ๊บ นี่น่าจะชัดแล้วนะครับพี่น้อง ตัวต่อไปครับพี่น้องครับเป็นวัวท้องตัวที่3นะครับเด้อ ตัวนี้กับท้องแดงดีขึ้นกันครับพี่น้องครับตัวท้องตัวแดงดีเลยตัวนี้ท้องกับพอไหนครับ
ท้องทศพลแยกเพศจ้ะ
ท้องทศพลตัวนี้ไส้แยกเพศนะครับพี่น้องครับแยกเพศแบบพิเศษใส่ไข่ให้เลย YZ116 ตัวนี้สีแดงใหม่ดีขึ้นกันนะครับพี่น้อง ผสมวันที่5มีนา65กำหนดคลอดกับ20มกราคม66นะครับเด้อนี่แหละแยกเพศนะครับตัวนี้เอา ให้ลูกมาจากตัวแล้วครับแตงตัวนี้
ตัวสองในท้องค่ะ
ตัวที่2ในท้องส้นสูงเท่าไหร่ครับ
สูงจะประมาณ143 144ได้ค่ะ
นี่นะครับ143 144ได้นะครับเนาะนี่ส้นท้าย นี่แหละครับ จิ๋มดำๆเลยนะครับเด้อ นี่ บั้นท้ายนะครับพี่น้อง นี่นะครับตัวเต็มดีแดงดีดอกตัวนี้ตัวนี้แตงว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ว่าไว้77,000จ้ะ
77,000นะครับเด้อตัวแดงๆดีๆแหละครับพี่น้องผู้ใดมักสีดีๆตัวนี้เลยหางไม่ดอกไม่แซมไม่ด่างครับผม ตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับน้องแตง
ตัวนี้บ่มีค่ะรับประกันตำหนิ
รับประกันตำหนิให้เช่นกันนะครับพี่น้องครับบ่มีตำหนิจากตัวเด้อพี่น้องเด้อเอา รูปร่างหน้าตาเด้อครับพี่น้องครับนี่ทางคุณลงไปแล้วอย่าไปอีกอึ๊บนี่เห็นว่าครับพี่น้องหูสั้นๆนี่แหละ นี่นะครับเด้อ เห็นว่าพี่น้องเอานี่แหละ ขีบเล็บแข้งขาเหนียงข้อเป็นยังไงเบิ้งใกล้ๆครับพี่น้องครับแดงดีนะครับเด้อสูง143 144ครับพี่น้องครับ143 144นะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ เอาไปเบิ้งตัวที่4วัวท้องครับผมตัวนี้บดจัดแล้วก็ได้ความสดนะครับพี่น้องตัวนี้
ไปเอาใบตัวนี้มาให้นะอยู่โซฟาอยู่หมองใบโซฟา
โอ้ตัวนี้มีใบอยู่ในบ้าน
จำบ่ได้ว่ามันผสมอหยัง
จำว่าได้เป็นปะ
โอนผสมKF68แล้วบ่รู้ว่ามันผสมเดือนใดนะ
โอ้อันนี้ผสมเคมห้องแปดเดี๋ยวเพิ่นเปลใบเด้อครับพี่น้องเด้อ
ประมาณ แม่นมัน ท้องได้6 เดือนแล้วล่ะแม่น
ท้องได้ประมาณ6เดือนแล้วตัวนี้
4 เดือนถึง6 เดือนนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะเดี๋ยวหนูเบิ่งในใบก่อน
ได้ความสดแล้วก็บดที่จัดเด้อครับพี่น้องครับขอบหูขานี่ดำย่างคักนะครับพี่น้องนี่หูดำบักคักเลยนะครับมีใบอยู่นะครับ KF68 ประมาณ6เดือนมาสั่น
เดี๋ยวไปเอาใบมาให้เบิ่งจ้ะ
สาวท้องแรกนะครับพี่น้องเอาแข้งขาดำๆเลยกีบเล็บ สวยๆนะครับพี่น้อง สูงกับที่145ได้บวกอยู่ดอกพี่น้องตัวนี้ตัวใหญ่อยู่เด้อครับเด้อ
แม่นค่ะ 145 146
ตัวนี้แตงว่าเท่าไหร่ครับ
ว่าไว้79,000จ้ะ
79,000เด้อครับพี่น้องครับความสดบดจัดนะครับตัวนี้เนาะเอา
ท้อง
จะพาไปดูจิ๋ม
ว่าแม่น 5-6 เดือนแล้วบ่เดี๋ยวรอใบจากเขาก่อน
ต้องรอเบื้องใบกันนะครับพี่น้องครับนี่
ตรวจท้องแล้วล่ะรับประกันท้องทุกอย่างแล้วค่ะ
จิ๋ม รับประกันทองสุโตนะครับเด้อมื้อนี้ก็ได้นี่แผ่นหลังนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบื้อง ข้างทางนี้นะครับเนาะ นี่ ตัวใหญ่นะครับนี่แหละข้างท่านนี่ก็บ่มีแป้วบ่มีปานครับพี่น้องครับนี่มีแต่ความสดให้ชมนะครับเนาะ พวกตำนี้พวกนมพวกอย่างนี้บ่มีติ่งเลยนะครับอยู่นี่พี่น้องเพิ่นคัดมาให้พี่น้องแล้วหมดปัญหาหายห่วงครับ แล้วก็เรื่องของการดูแลงัวนะครับของหรรษาฟาร์มนี่เพิ่นก็ดูแลดีครับพี่น้องครับพวกยาบำรุงเพิ่นให้หมด น้องแตงตัวนี้กำลังนับนิ้วนะครับพี่น้องครับจักเดือนน้องแตง
5 เดือนประมาณ5 เดือนท่านคะ
ผสมวันที่ 2 ธันวา
5 เดือนกว่า
64นะครับผสมครั้งที่1นะครับเนาะ2 ธันวา
สิเข้า6 เดือน
64กำหนดคลอดกะ9 กันยา 65จะเข้า6 เดือนแล้วว่าสั่นครับพี่น้องครับ เอางวดตัวนี้อายุประมาณ2 ปีนะครับพี่น้องครับ 79,000ครับพี่น้องครับ ซัดหรือยังถ้าไม่ซัดก็ดูอีกดูใกล้ๆเลยนะครับพี่น้องครับนี่ขอบหูดำๆเลยนะครับเนาะ นี่กีบเล็บ ขานี่บดขึ้นลึกเลยนะครับพี่น้องเอาพี่น้องครับ ต่อไปจะพาไปเบิ้งโหมดงัวสาวนะครับพี่น้อง F1 สุโตบ่ครับตั้งแต่
F1 F2 จ้ะ
F2 ก็มีนะครับพี่น้องบ่ได้ เอา ตัวนี้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้ง ตัวนี้นะครับเด้อเอา ตัวนี้ F1 หมายเลข391นะครับพี่น้องครับ391อันนี้ลูกพอได้ครับลุงแตง
ตัวนี้ลูกไอ้ ทศพลค่ะ
ลูกทศพลนะครับมีตัวหนึ่งทองทศพลนี่ครับพี่น้องครับบ่รู้ว่าแบบนี้เกิดจากแม่ใดก็สวยงามบดจัดดีคือกันครับพี่น้อง
หล่นธรรมชาติ
โล้นธรรมชาติด้วยนะครับทศพลนี่พี่น้องบดจัดสูงอยู่เท่าไหร่ครับลุงแตง
สูงอยู่ประมาณ130บวกจ้ะ
ถึง ประมาณ130บวกหมายเลข391เอานี่เบื้องหนังคอทศพลพี่น้อง หนังคอทศพลนะครับพี่น้องครับ นี่จะให้เบื้องหนังคอหนาๆย่อยๆเลยนะครับเนาะ นี่เบื้อง โล้นธรรมชาติพร้อม นี่นะครับเด้อ แข้งขาดำมากนะครับเนาะ ตัวนี้แตงว่าเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ว่าไว้55,000ค่ะ
55,000เด้อครับพี่น้องครับสาวน้อย F1 นะครับพี่น้องครับมูนี่ก็ถือว่าไปไวมาไวเด้อครับเด้อ คลิปว่าหันก็มีคนเอาไปเบิดเลยนะครับพี่น้องครับนี่55,000สายพัฒนาต้องมาแล้วครับพี่น้องครับเอา นี่นะครับเด้อส่วนท้าย หางบ่ดอกบ่แซมนะครับเนาะพวกตำหนิบ่มีเลยเด้อครับอยู่นี่พี่น้องครับนี่55,000ครับผม ดูมุมกว้างๆนะครับพี่น้องครับนี่ อยากจะได้งัวทองกับซีแม่เนี่ยมีแต่ตรงงามนะครับเด้อ ตัวต่อไปเป็น F2 ที่ต้องบอกว่าใหญ่ๆตันๆหนาๆเลยนะครับพี่น้องผู้ใดมักแบบนี้ให้ดูท่าเดินไปก่อน ตัวนี้ลูกพ่อใดครับน้องแตง
ลูก KF31 ค่ะ
ลูก KF31 นะครับเด้อเบื้องต้นไอ้ค้นหางก่อนครับ KF31 ตัวตันๆเลยจักเดือนละครับตัวนี้
ได้8 เดือนกว่าค่ะ
8 เดือนตัวนี้เป็น F2 เด้อพี่น้องเด้อ8 เดือนกว่า F2 KF31 ทำเขาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับ นี่แหละรูปร่างหน้าตานะครับพี่น้องครับ
บ่เป็นเชือกปานใด
เดี๋ยวเบื้องข้างนี่ F2 นะครับเด้อเอา นี่แหละครับ สูงกับ430กว่าแล้วเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
ประมาณ135ค่ะตัวนี้
135ได้อยู่เนาะสูงใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องครับ เอาไว้เลยครับ เอาตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับแตงครับ
75,000ค่ะ
75,000นะครับเอานี่แหละ เดี๋ยวเบื้องหน้าเบื้องหน้านะครับเนาะนี่ หน้าอกเป็นอย่างไรนะนี่กีบเล็บนะครับแผ่นหลังหนาๆเลยตัวนี้ เดี๋ยวสิพาเบื้องทางนี้ตัวนี้ F2 นะครับเดี๋ยวสิเบื้อง หมายเลขทางนี้นะครับเนาะ เอานี่แหละ นี่นะครับเด้อตัวนี้ F2 สวยๆเลยนะครับพี่น้องครับ อยากจะได้ตัวนี้เห็ดเขาให้เรียบร้อยเลยงามเลยนะครับเนาะ บ่มีตำหนินะครับเด้อยัง เดินเดินเดินลูกนี่ บอกราคาแล้วนะน้องแตงเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวต่อไปครับผม
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้เป็น F1 มันวะครับนี่
F1 ใบมาแล้วจ้ะ
F1 ตัวนี้มีใบเพชรให้เลยเด้อครับพี่น้องครับ F1 อันนี้เฮ็ด ของสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงโคพันธุ์บรามันนะครับ F1 เป็นลูกของ DB 1/201 ลูกอันดามันนะครับพี่น้อง ตัวนี้วัวอายุ เกิดวันที่1เดือนกันยา2021ก็คือเดือนกันยาจังสิครบปีอ่ะพี่น้องครับเอาสูงก็สิ130เท่ายังแต่งตัวนี้
ประมาณ135ค่ะ
135บวกได้อยู่มั้งพี่น้องตัวใหญ่อยู่ด้วยนี่ครับพี่น้องยืนยกๆเลยตัวนี้
แม่นค่ะตัวใหญ่อยู่
แตงว่าเท่าไหร่ครับ F1 ตัวนี้
65,000ค่ะ
65,000พร้อมใบเด้อครับพี่น้องครับนี่เบิ่งส่วนหน้าส่วน
กะมีแต่หูนั่นล่ะค่ะมอง
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง นี่แหละกะสิมีเต้าหูนะน้องแตงเนาะ
แม่นค่ะ
ที่ติด ใส่เบิร์ดหม่องอื่นบ่มีตำหนิดอกครับพี่น้องหยิบเด็บสั่นๆเลย ส่วนท้ายนะครับจิ้มดำๆนมนี่ก็บ่มีติ่งนะครับเด้อเบื้องข้างทางนี้ครับพี่น้อง นี่แหละตัวนี้เท่าไหร่ก่อนน้องแตง
65,000จ้ะ
65,000เด้อครับพี่น้องครับเอาอยากได้งัวยืนยกๆทรงเฉิดๆนะครับเนาะตัวนี้เลย เดี๋ยวให้เบื้องหน้าคักๆครับพี่น้องครับ นี่รูปร่างหน้าตานะครับเนาะ หน้าอกนะครับ ตัวต่อไปครับผม
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นสาวน้อยอายุถึง7 เดือนไป
7 เดือนค่ะ
7เดือนนั่นบ่
แม่นค่ะ
ประมาณ7เดือนลูกพอตัวไหนครับตัวนี้
ไอ้ลูกพริกแดงค่ะ
ลูกพริกแดง SK581 นะครับเด้อสูงเท่าไหร่ครับตรงแตงตัวนี้
สูง130ค่ะ
130นะครับพี่น้องเอา ดู หูนะครับพี่น้องครับเอานี่น่าถึงกันนะลูกเบิ่งคนรอจากบ้านในเพียงนี้เห็นบ่เห็นบ่นี่บุญสู้รอบ่นี่เห็นกันนะ นี่นะครับพี่น้องหูสั่นๆเลยนะครับเนาะ กีบเล็บดูใกล้ๆไปเลยพี่น้องครับนี่ นี่นะครับตัวนี้แตงมาเท่าไหร่ครับ
49,000ค่ะ
49,000 ราคาเบาๆนะครับพี่น้องครับฉบับสบายกระเป๋ากะมีให้นะครับเด้อ ตัวนี้เครื่องดำจิ๋มดำดีนะครับพี่น้องครับเครื่องดำจิ๋ม เดี๋ยวเด้อเครื่องดำหรือเครื่องแดงเครื่องดำอยู่ดอกพี่น้องเอานี่ หมายเลข388นะครับเด้อเบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ นี่เลย นอกจากงัวสาวน้อยครับพี่น้องครับ F1 F2 มื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งงัวที่เป็น แม่ลูกไฮไลท์ที่เด็ดอยู่อีกคอกหนึ่งนั่นแตงเนาะเดี๋ยวไปชมกันเลยครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ
เอานี่แหละครับพี่น้องกะสิพามาเบิ่งแม่ลูกเด็ดๆเลยนะครับเด้อสีต้องบอกว่าแจ่มๆเลยนะครับสีแดงใหม่ๆนะครับพี่น้องแบบนี้มีอยู่นี่4คู่นะครับเด้อพี่น้องครับเอากะจังค่อยๆเบิ่งว่าสิมาคู่ใดนะครับพี่น้องนี่คู่หนึ่งเอาแตงจะเริ่มคู่ใดตัวนี้ก่อนเนาะ
คู่นี้ก้อนกันเลยค่ะ
อันนี้ลูกมันตัวใดตัวนี้แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะตัวน้อยนี่
ตัวหนังหนาๆนี่เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้กะแดงเจียมจังเบิ่งกันตัวนี้หนังหนาๆทรงดีๆเลยครับพี่น้อง ผู้ใดว่าแม่ไอ้บ้านๆแบบนี้เสียให้ลูกหนาๆเทพๆแบบนี้นะครับลูกพ่อได้ครับแตงตัวนี้
ลูกเคฟ31ค่ะ
KF31 ตัวนี้มีใบให้นะครับพี่น้องเด้อ KF31 นะครับเนาะ เกิดเมื่อวันที่17มกราคมเด้อครับพี่น้องครับ65ก็จะประมาณไอ้4 เดือน 5 เดือนนะครับพี่น้องครับเป็นงัวลูกไถลูกแรกบ่นี่
ลูกแรกค่ะแม่นี่
งัวลูกแรกนะครับแม่สูงสาวๆสดๆอยู่นี่พี่น้องครับแม่มันสูงเท่าไหร่ครับน้องแตงตัวนี้
สูงประมาณ 138 39นี่แหละค่ะ
30นะครับเนาะ 138 139อะไรพี่น้องเอานี่แหละลูกครับพี่น้อง เดี๋ยวนี่นะครับเด้อลูกเทพๆตัวนี้เป็นลูกของแม่นั่นนะครับเด้อนี่
เอา
เอา คู่นี้แตงว่าเท่าไหร่ครับ
69,000ค่ะ
นี่69,000พี่น้องเดี๋ยว69,000ห่อเน้นลูกนะครับเนาะใครอยากจะได้แม่ บอกเทพๆนะครับเนาะนี่ขันออกมางามแบบนี้กันพี่น้องครับนี่ละ เด็ดเลยครับพี่น้องเนื้อหนังหนานะครับเด้อลูก KF31 นะครับพี่น้องครับอันนี้ก็สิเป็นไอ้พี่ตัวหนึ่งอยู่พี่ นะ69,000นะครับพี่น้องครับมาลูกมาเร็ว นี่ไปหาแม่เจ้าของเร็ว บ่มีตำหนิมันบ่ครับครูนี่
บ่มีค่ะรับประกันตำหนิ
ไม่มีนะครับพี่น้องครับอ่ะ นี่เดี๋ยวเบิ่งแม่กันพี่ท่านเห็นแม่อยู่ นี่แม่ยังสดๆเลยครับพี่น้องจิ้มดำบดดีนะครับเด้อพวงหางยาวใหญ่ครับผม นี่แหละ วัวให้ลูกเทพครับพี่น้องครับนี่ตำหนิไม่มีนะครับเด้อ69,000ตาลูกอ่ะ
ลูกยืนงาม
นี่ตาลูกก็เหลือกินอะไรพี่น้องเป็นงัวที่เบิ่งทรงกับหนังคอนี่แม่พี่น้องครับนี่ทรงบรามันนะครับพี่น้องครับ เฮ้ยเทพบักคักเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เหลี่ยมๆเลยนะครับเนาะเอา69,000คู่นี่กับแม่เมื่อกี้ครับผมย่อยๆเลยตำหนิไม่มี คู่ต่อไปเอาตัวไหนครับ
เอาคู่นั่นค่ะ
คู่นั่นกับลูกตัวนี้นะครับพี่น้อง
กับลูกตัวนี้
นี่ไปลูกไปหาแม่แล้วตัวนี้สีแดงใหม่ๆบักคักเลยพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้นะครับเด้อเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับเนาะ ว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่ตัวนี้สีแดงบักคักครับพี่น้องครับแดงเข้มเลยล่ะ นี่นะครับเนาะ แดงเข้มๆเลยนะครับเนาะนี่ นะ นี่แหละครับ แม่นี่ก็สูงใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องครับ
สูง 145ค่ะแม่
ลูก 145ได้นะครับพี่น้องครับ ประเภท ตำหนินี่บ่มีนะครับเด้อนี่ ทรงนี่เลี่ยมโตนะครับเนาะลูกพ่อตัวไหนครับ
พริกแดง
ลูกพริกแดงนะครับพี่น้องครับนี่แหละลูกพริกแดงเกิดกับแม่นี่เบื้องแล้วก็เป็นง้อลูกแรกนี่แหละพี่น้องครับแม่ยัง สาวๆสดๆอยู่นะครับเนาะ พริกแดง เกิดเมื่อวันที่ 24 เดือนพฤศจิกา64นะครับเด้อกะไล่เอาตามใบนะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้องครับกะประมาณ6 เดือนนะครับพี่น้องตัวนี้เอาแดงใหม่แดง แบบช้ำๆเลือดหมูเลยครับพี่น้องครับนี่ นะครับแข้งขานะครับเนาะขอบหูเบิ้งใกล้ๆเลยเบิ้งแผ่นหลังครับพี่น้องตัวนี้ คู่นี้แตงว่าเท่าไหร่ครับ
79,000ค่ะ
79,000ได้งัวสีบักงามตัวบักงามครับพี่น้องลูกมันบดๆนะครับเนาะเอาหางกันบักใหญ่ครับพี่น้องครับเบิ้งไกลๆนี่ ดูท่าเดินเดี๋ยวพาไปเบิ้งแม่ครับพี่น้องครับลูกแดงดีนี่แหละครับพี่น้องผู้ใดว่าแม่แบบนี้ก็จะส่งลูกเทพเพื่อกันเนาะ นี่นะครับเด้อเอาเบื้องด้านข้างครับ ตัวนี้แม่โตใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องครับนี่ เน้นลูกนะครับเนาะนี่ส่วนท้ายส่วนจิ๋มของแม่พวกหางบ่ดอกบ่แซมนะครับตำหนิบ่มีนะครับพี่น้องครับนี่ อยากได้คู่ไหนตัวไหนนะครับเนาะตัวนี้ก็เป็นลูกของคู่แรกเด้อครับเด้อ มักเล่นกันที่ธรรมชาติของง้อน้อยเด้อครับ เอาเห็นไปแล้วครับพี่น้องครับนี่ เน้นลูกเป็นพิเศษเลยนะครับเนาะ ต่อไปหางเป็นคู่ไอ้หางแดงก็นี่เด้อครับพี่น้องลูกมันครับพี่น้องครับแล้วก็เกิดจากไอ้แม่ขาวนะครับเนาะ นี่เอาเฮากับเบิ่งแม่บอกแม่พันธุ์ไปน้ำครับพี่น้องเขาจะเลือกใส่พอใดเอาคู่นี้ก่อนนะครับเนาะ คู่แดงๆนั่นปิดท้ายเด้อพี่น้องเด้อช่างไปเบิ่งกันนะครับเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวติพาเบิ่ง ตั้งแต่ มาเบิ่งแม่ขาวบดให้ลูกไอ้นวลนะครับพี่น้องครับนี่ บดจัดๆเลยเอาตัวนี้ก็ลูกหนาคือกันนะครับพี่น้องครับนี่ลูกกินอาหารได้เลยเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวโพดกินหยังได้แล้ว ลูกพ่อได้ครับน้องแตง
ลูกเจมบอลค่ะ
เจมบอล007นะครับ เอาตัวนี้บดจัดนะครับเด้อขอบหูนี่จิ้มกับดำๆแข้งขากำไรสี ดำหมดนะครับเนาะนี่ เจมบอล007เกิดวันที่24 มกราคม65นะครับพี่น้องครับกับประมาณ4 เดือนกว่าๆนะครับพี่น้องครับเอานี่แหละ นี่มันนี่เป็นง้อลูกที่ใดของแม่ตัวนี้ครับ
ลูกสองค่ะ
ลูกที่2นะครับพี่น้องแม่ตัวนี้เป็นอ่างใหญ่ๆแล้วก็จุดเด่นก็จะเป็นเรื่องของความบดนะครับพี่น้องครับอ่างๆลึกๆเลยตัวนี้เนาะ สูงเท่าไรครับน้องแตงตัวนี้
สูงสิบ่ 147พุ่นบ่ค่ะ
ที่ เกือบ150นะครับตัวใหญ่อยู่เลยพี่น้องเด้อตัวนี้เอาใจเบิ้ง จิ๋มนะครับพี่น้องครับนี่ดำๆสนิทเลย แผ่นหลังนะครับเนาะนี่ แผ่นหลังเดี๋ยวก็จะพาเบิ้งพวงหางทั้งนี้นะครับพี่น้องนี่หางยาวดำๆเลย คู่นี้เท่าไรครับน้องแตง
75,000ค่ะ
75,000นะครับพี่น้องเอานี่กับลูกตัวนี้เนาะเอาไปหาแม่จะคัดนะลูก นี่เขากับตุ๊ปุติปิท่านี่แหละครับพี่น้องเอาดูแผ่นหลังนั่นแหละขวนพี่น้องครับ นี่เด้อบ่มีตำหนินะครับตัวนี้เนาะ
บ่มีค่ะ
สวยงามเช่นกันครับผม เห็นชัดไหมพี่น้อง นี่ตัวนี้นะครับเด้อ นี่แหละครับ แม่บักใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง นี่ เบิ่งข้างทางนี้นะครับเนาะ คู่นี้ครับ 75,000 นะครับพี่น้อง เอามาเยี่ยมมาชม ไผอยากจะได้ภาพเพิ่มเติมก็ทักทางไลน์ทางเฟซได้เด้อครับพี่น้อง เอา 75,000 แล้วก็สิพาไปเบิ่งคู่ไฮไลท์ที่เด็ดนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ตัวแดงใหม่บักคักนะครับเด้อพี่น้องครับ แดดทางบนก้อนซื่อๆครับผม นี่ แดงก็ตัวนี้อีกเบิ่ง ตัวนี้มาแดงเดี๋ยวนี้พี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งคู่นี้ นี่แหละแม่ออกเป็นแม่นวลๆนี่แหละครับ แต่ว่าจะได้เรื่องของความบด โอ้ สีแม่พี่น้อง เอาต้องบอกว่าสีดีแล้วก็ตัวใหญ่ๆลึกๆเลย ตัวนี้ลูกพ่อใดครับน้องแตง
SK520 ค่ะ
ลูกของไอ้มดแดงนะครับ SK520 เหลียวไปนี่เฮ็ดเขาให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นว่าพี่น้องครับ SK520 ล่ะ เห็นว่าใบนะครับพี่น้องครับ ของแท้ เกิดเมื่อวันที่ 27 ธันวา 64 นะครับ ตามใบ มีใบ อันนี้มีหลอดมาให้นะครับพี่น้อง เป็นลูกที่ใดของแม่เพิ่นครับแตงครับ
ลูกที่สองค่ะ
ลูกที่สองนะครับพี่น้องครับ สีแดงคักแดงแน่เกิด นี่แหละ แม่สูงอยู่เท่าไหร่ 140 เท่าไหร่น้องแตง
141 42 เหรอคะ
141 142 นะครับพี่น้องครับ อันนี้งัวตัวสูงอยู่นะครับ แต่ว่ามันยืนอยู่ในร่องซื่อๆครับผม อยากจะได้คู่นี้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้ 79,000 ค่ะ
79,000 นะครับพี่น้องครับ แม่ตัวนี้แหละนี่ บ่มีขาถกขาถอน ตำหนิไม่มี นี่ ให้เบิ่งลูกของไอ้มดแดงตัวนี้นะครับพี่น้องครับ สีนี่แดงบักคักนะครับ เด้อ คันถืกแดดเหลี่ยมมาบๆเลยแหละ นี่ สีดำๆสนิทเลย ดูท่าเดินไปด้วยนะครับพี่น้อง แม่บ่ทันผสมจักโตบ่ครับ
แม่นค่ะ
แม่ยังท้องว่างสุดโตอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เอา ผู้ใดอยากจะได้โตใดมาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องครับ นี่แหละ มีให้เลือกหลายคู่นะครับพี่น้องครับ เอา โดยเฉพาะคู่สุดท้ายนะครับพี่น้องครับ นี่ สีเจ็บมากๆเลยนะครับเด้อ มื้อนี้ก็มีให้แค่นี้บ่ครับน้องแตง
แม่นค่ะ
นี่เบิ่งแผ่นหลังเดี๋ยวจะให้เบิ่งทางหลังนะครับพี่น้องครับ นี่ เอา มาเอาครับพี่น้องครับ คู่นี้ 79,000 นะครับเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้ก็หรรษาฟาร์มนะครับ เพิ่นก็มีมาให้พี่ให้น้องเด็ด ตึงงัวท้อง งัวสาว งัวแม่ลูกครับพี่น้อง มักตัวใดชอบตัวใด มาเลือกเอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับน้องแตง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ